สวัสดีค่ะ เช้าวันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ป้าตากับคุณลุงแดงกำลังเดินทางกลับระยองนะคะ ที่หายไปเนี่ย เป็นหน้าที่ของทุกวันทุกวันเลยนะคะ คุณลุงแดงคือ
อ่า
วันเสาร์ เสาร์อาทิตย์ จันทร์เนี่ย
อยู่ชลบุรี
ป้าตาก็จะอยู่ชลบุรี เสาร์อาทิตย์เนี่ยอยู่ชลบุรี แล้วก็ ไม่ได้เสาร์อาทิตย์ จันทร์เนี่ยก็มาชลบุรีเนี่ย แล้ววันนี้ก็เดินทางกลับ เป็นอย่างนี้ ทุกวันเลยนะคะแล้วก็เมื่อวาน
ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์เมื่อวานก็ต้องอนุโมทนาบุญกับ ทุกท่านที่ได้ไปร่วมงานหล่อพระประธานอุโบสถ วัดป่าภูม่านนะคะ เราก็เห็นแล้วปลื้มปิติยินดี กับทุกท่านด้วยเลยป้าตากับคุณลุงแดงไม่ได้ไป แต่ก็ร่วมบุญทุกครั้ง ที่ทางวัดมีงานนะคะ ก็ โอนสตังไปร่วมบุญกับท่าน ทำมากทำน้อยก็ได้ชื่อว่าทำนะคะ ถือว่าเรา วัดนี้ก็เคยให้ที่พักพิงใจเรา เราก็ทำบุญ พระเยอะมากแล้วก็ดีค่ะ เรียกว่าไงนะ จะได้เสร็จเร็ว ถ้าที่วัด มีผู้ที่มีจิตศรัทธาไปร่วมบุญเนี่ย วัดก็จะเสร็จเร็วนะคุณนะ เราก็จะได้มี เขาเรียกว่าอะไรโบสถ์
หมดเลยเสร็จ
มีพระอุโบสถ ก็เป็นอะไรที่เห็นแล้วก็ปิติยินดีแทนทุกท่านเลย ที่ได้ร่วมอยู่ในพิธี แล้วคุณลุงแดงนี่ เขาเรียกว่าอะไร ฟังตลอดเลย ดูตลอดเลยก็เลยบอก เห็นแล้วปลื้มบอกตรงๆเลยนะคะ แล้วก็ เราไม่ได้ไปร่วมงาน ข้าวหลามของท่านพระครูเลยนะเพราะว่าเราอยู่เนี่ยค่ะ
อ่า
ถ้าเป็นเนี่ยเสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยเราก็จะอยู่ ชลบุรีเนี่ย แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับ วันนี้อากาศ ไม่ร้อนนะ ขมุกขมัว เดี๋ยวให้ดูเส้นทางดีกว่า ยังไม่รู้เลยนะคะว่าเราจะไปเส้นทางไหน เพราะว่าให้คุณลุงเป็นผู้นำทาง ก็แล้วแต่คุณลุงเขาจะ สะดวก ที่จะเลี้ยวตรงไหน เพราะว่าป้าตา มีหน้าที่นั่งกับมีหน้าที่บ่น ใช่ไหมที่บ่นเนี่ยบ่นอะไรรู้ไหมบ่นที่ว่าหนึ่ง ขับรถเร็ว น้องอิ่มเนี่ยขับรถเร็ว ก็เลยบอกว่าลูกอ่ะ สงสารรถด้วยสิ รถเขาอ่ะ เป็นรถคันเล็กใช่ไหม ทำแบบขับรถเร็วเป็นรถแข่งเลย เดี๋ยวให้ลาออกจากงานไปแข่งรถเลย เธอบอกดีสิเธอชอบใช่ไหมส่วนคุณลุงแดงนี่ก็เหมือนกันพ่อลูกนี่เขาก็จะแบบเหมือนกันเผลอไม่ได้เผลอเกินร้อย ก็จะบอกคุณลุงแดงว่า สงสารรถเขาบ้างรถเขาแก่แล้ว เส้นทางบุญเขาเนี่ย อายุมากแล้วนะคะ30 กว่าแล้วนะ ก็เลยบอกว่าให้ทนุถนอมเขาหน่อย แล้วก็เนี่ยสองข้างทางเนี่ยก็จะ ไม่ใช่สองข้างทางทั้งซ้ายขวานี่ก็จะมีแต่ รถใหญ่ รถใหญ่เลย แล้วก็นี่เราเป็นเส้นบ้านบึงใช่ไหม
ใช่
เราใช้เส้น บ้านบึงแกลงนะคะ เดี๋ยวแล้วเราไปแยกออก ตรงหัวกุญแจ
ใช่
นั่นแหละค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงแดงนะคะ ที่พาป้าตามาหา น้องอิ่มได้ทุกอาทิตย์ คุณลุงแดงชอบพูดคำนี้ ไม่แก่นะถ้าแก่จะขับรถไม่ได้ก็บอกเนี่ย ก็ มีความสุขไปตามอัตภาพนะคะมาก็ได้ดูแล คือมันเป็นอย่างนี้นะคะวันเสาร์เนี่ย เราก็เดินทางป้าตานี่ก็จะเอาสำรับ ที่จัดเตรียมไว้ให้น้องอิ่มในแต่ละวันเนี่ยเอามาเข้าช่องฟิตไว้ที่นี่วันเสาร์เนี่ยเสาร์ไหนที่เรา ว่างจริงๆอ่ะแต่วันเสาร์ส่วนใหญ่ป้าตาจะไม่ว่างเพราะวันเสาร์ก็จะเก็บงานเก็บอะไรที่บ้านให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมสบงเสบียงเพราะทุกวันนี้ ทำไมคุณลุงแดง ทำอะไรต้องใช้เวลานึก <laughs> ใช่ไหมคะ บางทีนึกเป็นวัน อย่างคุณลุงแดงเนี่ยตอนเนี้ย จำไม่ได้ว่าตัวเองเอาสร้อยไปถอดไว้ที่ไหน <laughs> ก็เลยบอก
ไม่แขวนไว้ของหลุด
โอเคไม่เป็นไรหรอกสร้อยไม่กี่บาท ก็เลยว่า ก็มันก็คงอยู่ในบ้านเนี่ยเพราะว่าที่บ้านก็มีคนเข้าไม่กี่คนเอง ก็เลย อย่าไปปรับปรำใครเขาเลยมันต้องถือซะว่าเราสะเพร่าเองทองสร้อยไม่กลัวแต่เป็นห่วงพระ <laughs> ก็ถือว่า แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ทำอะไรก็ต้องใช้เวลาในการนึก เนี่ยเห็นไหม ต้องนึกแล้วป้าตาก็ยังไม่รู้เลยว่า วันนี้ข้าราชการปิดใช่ไหมคะ แล้วก็เงินของป้าตาเนี่ย ไอ้เงินหลวงเลี้ยงเนี่ยยังไม่เข้าบัญชีป้าตาก็จะต้องไปดูสมุดบัญชีด้วย ว่าสมุดบัญชีอยู่ที่ไหนเอ๊ะมันอยู่รวมกันไหมพ่อสมุดบัญชีอ่ะ เดี๋ยวต้องคือ ตั้งแต่เรามีบัญชีแบบใช้วิธีการ อะไรนะโอนเงิน ผ่านมือถือเนี่ย สมุดบัญชีเราก็ไม่เคยปรับเลยนะเราไปปรับทีก็ปีละครั้งไหม เดี๋ยววันไหนเอาเข้าไปปรับบ้างนะคุณแดง ปีละครั้งเราก็เลยบอกมันก็เป็นอะไรที่แบบ มันเป็นอะไรที่ง่ายแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆพอไปปรับแล้วเงินหายนะ ใช่ไหม ก็เลยบอก ป้าตาชอบนั่งรถนะคะ แต่ห้ามเกิน100นะก็บอกน้องอิ่มว่าพอเกิน100ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันจะแบบเพศแบบอะไรนะที่หนูบอกว่า เดี๋ยวจะ ช็อกตายโดยที่เขาเรียกว่า ตายกระทันหันน่ะคือช็อกตายพอเกิน100ก็หัวใจมันก็จะหวิวแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยเนี่ยก็เลยบอก <laughs> น้องอิ่มเขาก็หัวเราะ <coughs> ก็ต้องคอยบอก คอยเตือนนะก็เลยบอกว่าโชคดีนะที่ยังมีแม่มีเมียคอยเตือนใช่ไหมคุณแดง เดี๋ยววันไหนไม่มีหนูขึ้นมาจะเหงานะ ออกมาช่วงนี้ก็ดีหน่อยใช่ไหมคุณ มันไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ใช่แล้วก็เป็นห่วงเลยนะรถเราเก่า วิ่ง แต่ก็ใช้วิ่งกี่นาทีนะคุณ ชั่วโมง 20ไม่เกินนั้น เพราะว่ามันห่างกันประมาณ
มา
ร้อยนิดนิด
เราติดไฟแดงเนี่ยอย่างเงี้ยติดไฟแดงเงี้ยเนี่ย เราเสียเวลาเราติดไฟแดงมันรถมันเยอะ
ก็ต้องขอโทษด้วยว่าไม่ได้เช็ดกระจกนะคะ มันก็อาจจะเป็นแบบคาบๆคลิปนี้ก็จะมาทำให้รู้ว่า <coughs> ช่วงเนี้ย <coughs> ที่ไม่ค่อยได้เห็นป้าตาน่ะ ก็คือหนึ่ง เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยป้าตาอยู่ชลบุรี ส่วนอังคารถึงพุธพฤหัสเนี่ย อังคารพุธพฤหัส
สุก
ศุกร์เนี่ยก็ใส่บาตร ตามเส้นทางบุญของฉัน แล้วก็ร่วม มีคลิปสำหรับทำ ในวันพระ อ้อ เมื่อวันที่2นะเป็นวันบุรพาจารย์นะ เราก็ทำคลิปให้เห็นท่านพระครูท่านไหว้ครู แล้วก็เลี้ยงพระ100กว่ารูปนะ อันเนี้ยจะให้เห็นเลยนะคะว่าชุมชน วัดหนองคอกหมูเนี่ย เขาเข้มแข็งนะ คนในชุมชนเขาเข้มแข็ง เขาก็ร่วมบุญกัน13สายกันนะ แล้วก็เลยบอก หลวงพ่อแชร์ทำบุญให้แก่หลวงพ่อแชร์ แล้วก็ พ่อท่านพระครูนี่ก็พ่อท่านก็บวชพระนะ มรณภาพตอนที่ยังครองผ้าเหลือง แล้วก็เมื่อวานท่านพระครูก็ไปใช่ไหมคุณ
ไปเลยไปสวดนะ
ไปโอ้บรรดาพระเถระต่างๆ ก็ไปมืดฟ้ามัวดินเลย
แต่บ้านเราก็คนต่างจังหวัดเยอะคนระยองก็เยอะ
ทั้ง แล้วก็นั่นแหละโอ้ดีใจดีใจ
มันไม่เหมือนกับหนองหมูหนองหมูคนต้องคนชุมชน
ใช่ แล้วก็นั่นแหละ แล้วก็โอ้แต่ถ้าเป็นอย่างนั้น ถ้าเกิดหนูได้ไปอยู่ในงานด้วยสงสัยหนูจะตายไหมคุณ เพราะว่าป้าตาตอนนี้นะคะ บอกตรงเลยเหือออกมากๆเวียนหัว แล้วถามคุณลุงแดงสิเหื่อหนูออกเยอะไหมล่ะ เหื่อออกมากๆนี่เวียนหัวเลย นี่โชคดีนะที่ยังมีกำลังพอที่ว่า เนี่ยอย่าง ออกจากคอนโดก็ขึ้นรถก็อยู่ในรถและเปิดแอร์และ กลับถึงบ้านเนี่ยมันมีอากาศถ่ายเทใช่ไหมแต่เดี๋ยวเที่ยง คุณลุงแดงป้าตาก็ต้องเปิดแอร์แล้วนะเพราะว่าเหื่อของป้าตาเป็นกรด พอเหื่อออกมากๆแสบ แสบเนื้อแสบตัวเลยล่ะ เนี่ยกรรมเนี่ย กรรมที่ทำกับ พ่อมดแม่มดไว้เนี่ย เพราะเวลาเห็นมดแล้วก็จะเอาแอลกอฮอล์ฉีดเห็นมดก็จะเอาผงซักฟอกละลายน้ำราดเนี่ยมันได้ปวดแสบปวดร้อนผิวเนี่ยจริงๆเลยนะเนี่ย ถึงบอกเนี่ยมันเป็นกรรมที่ฉันทำมาเนี่ยถามว่า ก็ยังโชคดีที่ยังมีโอกาสเลี่ยงกรรมได้บ้างนิดๆหน่อยๆใช่ไหมยังไม่อยู่ในที่ร้อนแต่ถ้าอยู่ในที่ร้อนเหงื่อออกนี่ก็ให้รู้ทันทีเลยว่าโอ้โห ปวดแสบปวดร้อนมากเลยแล้วก็เวลาเหงื่อออกไหลลงตานี่แสบตามองไม่เห็นเลยนะ เนี่ยเราถึงนึกว่าเนี่ยเราทำเขาไว้เนี่ยเห็นไหม ผลปรากฏมันก็ถึงเราเลย เส้นนี้จะรถเยอะนะคะ
เดี๋ยว
รถเยอะ
เส้นมันบึงแกง
มันจะเสียดายนะคุณลุงแดงทานอะไรไม่ได้ถ้าทานได้เราจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวหมู บ้านบึงเนาะ ใช่ไหม
เดี๋ยวแถวชลบุรี บ้านบึงนี่ของกิน อร่อยนะของกินเยอะ
มีอะไรนะคะ
อย่าง
ก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงเนี่ยเขามีชื่อ
ก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงแล้วก็ ขนมจีนน้ำยาป
น้ำยาปู
ู แล้วก็ กุ้ยช่าย
เกี๊ยวบางทราย
อ่า
แล้วก็
เกี๊ยวบางทรายกุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายเมื่อกี้คุณลุงบอกว่ากุ้ยช่ายเขาเรียกว่าอะไรนะ ก๊วย
กุ้ยช่าย กุ้ยช่าย
กล้วย แล้วก็ เสียดายนะคะ ไอ้ทางฝั่งที่ว่าร้านกุ้ยช่าย ชื่อดังอ่ะ เขาอยู่ ริมถนนแล้วมันไม่มีที่จอดรถ ดังมากเลยนะคะที่พี่เผือกบอกใช่ไหม
อ่า
เราก็เลยบอกเนี่ย เท่าที่เห็นนะคะเนี่ยให้ทุกคนรู้บางคนเนี่ยก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะบางคนเป็นห่วงก็แชทมาถามไลน์มาถามไม่ได้ป่วยนะคะทำคลิปนี้เพื่อให้ทุกท่านรู้ว่า เสาร์อาทิตย์จันทร์เราอยู่ชลบุรีนะคะไม่ได้ป่วยแต่ถ้าเกิดไม่ได้ป่วยไม่ได้ป่วยหนักแต่ถามว่าตอนนี้เป็นยังไงก็มีอาการ ถ้าเจอคนเยอะๆใส่แมสนานๆเนี่ยจะเกิดอาการเวียนหัวพอเวียนเนี่ยเวียนหัวแล้วป้าตานี่จะเวียนหัวพอเวียนหัวแล้วก็จะเจอภาพล้ม เพราะว่าทางด้านซ้ายของป้าตาเนี่ย มันป้าตาเห็นอะไรที่มันเคลื่อนไหวไม่ได้พอเห็นอะไรที่มันเคลื่อนไหวเนี่ยจะเกิดอาการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนการทรงตัวไม่ดีอ่ะเพราะป้าตาเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็เนี่ย พอข้างนี้ก็รู้สึกทันทีเลยว่า ก็เอาละค่ะ เจอกันพอหอมปากหอมคอนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีก็คือวันพระเลย สำหรับวันนี้ ป้าตากับคุณลุงแดงก็ต้องกล่าวคำว่าเส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะขอให้มีความสุขนะคะ